สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับน้องหล้าสาวนากายตอนนี้ มื้อนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่เราไปเที่ยวกรุงเทพกลับมาเราก็จะมา หาหน่อไม้มาเอาหน่อไม้พี่น้อง อันนี้ก็คืออยู่เฮือน อ่าของหล้าน้อยเอง เดี๋ยวน้องหล้ามาเอาหน่อไม้ฝนตกนำมื้อเช้านี่อู้งามงามเดี๋ยวเราจะมาเอาหน่อไม้ไปแกงกินแลงโชว์สเต็ปแกงหน่อไม้เนาะปึ๊บอ๋อคักขนาดเลยคักแบบอดๆเนาะ อันนี้ก็เฮาเลิกโรงเรียนมาพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ไปขายเครื่องหากะมามาแล้วก็คิดได้กินแกงก็เลยคิดออกเออว่าไปหาขอหน่อไม้ก่อน อู้ตัวต่อตัวบักใหญ่ๆเลย
ใช่
เด้โอ้ยใหญ่ๆดำๆเลยบ่แม่นมีหังบ่แถวนี้เฮ้ย
มันตอดได้มีหังบ่
บ่ตายนะ
ล่ะมันตอดได้ละเหยียบเหยียบ
โตมันคือแข็งแรงแท้
ไล่เถอะนะฮะ
อืม
ตอดนี่โอ้หน้า
มันตัวใหญ่แท้
ตาตูนเลยแหละตอดนะ
อืมอืมเราขอโทษนะ
ยอดผักสะไลก็มีนะเบิ่งได้ระวังมีหังนะ
เอาผลน้อยๆนี่กะ
บ่เอารถมันเป็นแหนงปอกได้อยู่ก็เอาได้ล่ะเจ้าบ่เห็นบ่ฮะ
อืม ตาย
นี่
นี่ <laughs> บ่เห็นจ้า
เอ้
อันนี้ถึงฮักแล้วบ่นี่เรียบร้อย
หักแล้วเดี๋ยวล่ะนี่สองแหนง
เออบ่เห็นนะ เมื่อกี้นี้ละย่างกายแล้ว มาหาหรือมาฮักเนาะ ตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่าต่อเมื่อกี้นี้
ดีเนาะเจ้าเห็นก่อนเนาะบ่ซั่นตอดแล้วเนาะ
อืม แม่นมื้อนี้ก็มากับสาวติ๊งหน่องผู้ไทยแม่นบ่
แม่นฝากช่องแหน่เด้อพี่น้องเด้อติ๊งน้องสาวผู้ไทย
เออติ๊งหน่องสาวผู้ไทยเนาะอันนี้เราหากระจูดเดี๋ยวนี้เราเว้ามือหันได้แล้วอนามัยเราจูดให้มันขึ้นใหม่
พี่มาพี่เขาจะมาพี่
แต่มีก่อใดเนี่ย
นี่
เออมีหน่อไม้เลี้ยงน้องนำได้
มียอดสไลด์น้ำเนาะพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้จังได๋จะให้น้องล่าเด็ดเอาไปไปก่อพุ่น
ก่อใด
เด้ทางหน้า
นี่
แม่น
ไม่เห็น
เออค่อยหาไปนี่ละ
เกะสิได้สิบ่ได้เฮ็ดแกงใส่น้ำหลายๆซั่นบ่
เน้น <laughs> บ่เน้นหน่อไม้นะเน้นใส่ไข่มดแดงหลายๆ
ไข่มดแดงก็ซื้อสิบพันพี่น้อง ได้ประมาณกำหนึ่งบ่มีเอ๊ะ เอ๊ะ
ไปไปก่อพุ่น ไปก่อพุ่น
เดี๋ยวนี้ก็เป็นหน่อไม้เรื่องน้องสิ
พุ่นทางหน้าจะพุ่นแนงลายฮะ ไปก่อทางหน้า
โอ้หมกหุ่ง
<laughs> เด้ล่ะนี่แหนงใหญ่แท้
เกินแต่หมกหุ่ง
นี่ซ้ำสิเอาเลย
เบิ่งนี่ ความขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้องปอ
นี่
ทิศหน้า
บ่แล้วเอาเลยแหละทิศนี้เลยแหละ อย่าว่าทิศหน้าได้หน่อไม้ยังอึดนี่
อ๋อมันยังน้อยอยู่กระจกไว้ให้เจ้าของเขาได้บ่
นี่ล่ะนี่ นี่ นี่ตัดเอาเลยตะปูดมา
ใช่นี่นี่
เออเอามีดตัดเอา
โอ้ มันสั้นพ้นให้มันยาวก่อนนะ ก็เอาไว้ให้เจ้าของเฮือนเพิ่นกินนี่แหละเนาะโตมันคมสิใหญ่
เด่นอีแนง ก่อนี่ก็ลายขนาดเลยนี่ก่อนี่ แหนงใหญ่อยู่
เจ้าของเฮือนบอกว่าพ่อได้แกงอยู่ว่ะ มาหาเอาเลยว่ะเฮาก็ลุยเลย เราก็เอาตัวมันสียาวๆเนี่ยเนาะ ตัวใดมันสั้นหลายเราก็บ่เอาเอาไว้ให้เพิ่น
เจ๊นี่ตะปูดใหญ่ๆนะ
ใส่
ตัดเอาเลยฮะ
นี่
น้องล่านี่บ่อยากเห็น <laughs> หน่อไม้ใหญ่นี่นี่นี่
เออ
<laughs> น้องล่ากายเนาะน้องล่าสาวนากาย กาย
ขายทุกเรื่อง
กายหน่อไม้บ่
เมื่อกี้นี้โดดใส่มังหุ่งน้อยพี่น้องจุดพลาด
นี่บ่มงหุ่งน้อย <laughs> สู้ชีวิตเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
เด้เอาไหมฮะนี่แหนงนี่ ยาวๆนะ เออ เอารถนะ มีแล้วบ่อนหาหน่อไม้กินพี่น้องเอ้ยกำลังโป่งหลายเลย นี่
อาของน้องล่าเพิ่นก็ขายเครื่องอยู่ตลาดพี่น้องเพิ่นว่าคันเพิ่นได้ถ้าเพิ่นหาไปตลาดนี่ได้ซื้อกินได้ <laughs> คันบ่อยากซื้อแล้วมาหาเอาเองเพิ่นบอก เอากระจัดเลย เพราะว่าช่วงนี้เราต้องประหยัดงบเนาะเพราะว่า กองกระเพอ่ะคลิปนี้ถ้าว่า คลิปมันสั่นสะเทือนกะขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
มันเป็นกล้องธรรมดา
น้องหล่าได้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย
<laughs> นี่
โกโปรตายเนาะว่าสีเก็บพาร์ท
เด็ดอยู่หลุมอีกฮะหลุมมือเจ้าฮะ
ขี่บานาน่าโบ๊ท ขี่บานาน่าโบ๊ทให้เบิ่งแต่กองกะเอ๊ะ
เออเออนั่นแหละแหนงใหญ่แท้ๆฮะ
นี่
อยู่หลุมพุ่นล่ะ
ใช้
เออตีบ้างอ่ะเออ
ใช้นี่
มันน่าน่ะแหนงอ่ะป้า
ใช้เดี๋ยวนี้ นี่
นี่น่ะล่ะปอหากินหมานอยู่บ่เจ้านี่
บ่มานปานใดเด้อ
<laughs>
เรื่องหากินนี่บ่มานเด้อ
บ่มานซ้ำติ้งน้องชาวผู้ไทยแหละหล้าน้อยนี่
ผู้หนึ่งแล้วเคยอยู่ป่าแล้วพี่น้อง เฮาแล้วบ่เคยหา เคยหาแต่อยู่ในตลาด ก็ตาสะอ่อนเนาะ แกงคู่มื้อก็ขึ้นคู่มื้อเด้นี่
แห่งเด็ดแห่งแห่งฮักแห่งป่งหน่อไม้นี่ค่ะ
เอาเราเว้าตอนหันเด้อสะเราอันนั้นเบิดแล้วแหละเราจูดแล้วอนามัยเด้เดี๋ยวมันขึ้นไหมแบบนี้
จักหน่อไม้หยังเนาะป่งหลายแท้เนาะ
หน่อไม้บงหวาน
โอ้
เพราะว่าได้ยินอายเพิ่นเว้ามาเนาะเพิ่นบอก
ไปไปอ้าวเดี๋ยวก่อนนะแหนงใหญ่แท้ล่ะนะเห็นบ่ฮะ
เห็นแล้ว เป็นวัดอีกแล้ว ดูใหญ่กระดกกระดอ ข้าวเบื่อไปพี่น้อง ตำข้าวเบื่อ สะ
เด้
สะอยู่ตรงไหนเฮือนครัวก็จะอีลุงตุงนังนิดนึง ใส่เกลือ ผงหนูผงแซ่บ
เอากะปิใส่น้ำหน่อยหนึ่งล่ะคือสิแซ่บ
ใส่กะปิ
น้ำตาลนิดนึง
แล้วจึงปรุงอ่ะนะคะ พอแล้วอันนี้
เอาใส่น้ำหลังก็ได้กะปิเนาะ
อืม แล้วจึงปรุงเอา
ขั้นตอนลงหม้อ ใส่มะเขือโลให้หน่อยเด้อ ตอนนี้ก็ล้างผักเนาะพี่น้อง น้องหล้าล้างผัก
เข้าใจ เอาผักใส่เลย แยกตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้เล่น
อีตู้สะแงะนะ
ไม่ใส่น้ำหลัง อันนี้ใส่ก่อน สำหรับอาหารเด็กๆก็จะเป็นทอดซีนเนาะ
ให้หมักบวบเปื่อยก่อนจั่งเอาลงก็ได้ผักอีตู่
เออก็แนวมันแหละเนาะ มันสิโปะไปแล้ว ต้นหน่อไม้ก็ สามสี่ต้น โอ้ยลืมอย่างหนึ่งสำคัญ
ปลาแดก
ใส่แล้ว
ไข่มดแดงใกล้สิป่ง เฮ้ยมันออกหมดได้เอามือโต้งแน่
โอ้ยหูอยู่นะ
เสี่ยว
เกี่ยงท้อง มันจะมีบ่วะ
โคเลยซีนโคใส่หม้อสุกี้
บ่ได้คั่วเลยทอดเอาเออทอดจะโมค่ะ
เขาสิทอดเอาวะ
นี่ มันบ่มีผักเด้คั่วค่ะ
อ๋อ
ทอดให้เด็กๆดาวปรุงแล้วบ่นี่
ยัง ขนอบ่มี
เด็กๆชอบสูตรอาทำ เอา เบิดแล้วบ่ อยากกิน โอ้
อืม จะทอดซีนเนาะ
ทอดซีนให้เด็กๆ เห็นปะ ดูทอดให้อาจ้ะ นี่พี่น้องแล้วแล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือแกงหน่อไม้ แล้วก็ทอดซีนเด็กๆ ผักกับ จานข้าว เด็กๆยังไปล้างมือเนาะ นี่มาแล้ว อ่าขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย